Yeah, yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah.
ครับสวัสดีครับกับช่องผู้ชายไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับไปทุ่งสามร้อยยอด ก็มีมือปราบนะครับ มือปราบปลา นี่ครับ ช่างเอก กับช่างเอกครับ เราไปสามร้อยยอดนะครับ วันนี้ครับ อาวุธที่เตรียมไปครับ มีนี่เลยครับเป็ด เราจะไปล่าปลาชะโด นะครับ
Ready?
แล้วก็
Go!
คลิปช่องผู้ชายไทยแลนด์นะครับ วันนี้ครับก็พายเรือครับ หาปลา ทอดแห่นะครับ จากการตกปลาไม่กิน เราก็จะใช้แผ่นสองครับ ดักตะคัดครับพี่น้อง <laughs> ตกไม่กินครับ ตกไม่กิน <laughs> ตกไม่กินแต่รับประกันได้ครับว่าทุ่งนี้นะครับปลาเยอะมาก หาเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมด หมดไหมน้องหมดไหม หาเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมดครับที่นี่ นั่น ที่ล่ำลือกันนะครับเขาเรียกว่าทุ่งสามร้อยยอด ตรงนี้เลยครับนี่เลยให้ดีนะ อ่ะขออนุญาตครับกลับกล้องครับอ้าวเอก ให้ดีนะถือให้ดีนะ
อ่าก็ ผิดพลาดนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือกล้องก่อนเพราะว่าผม เคยปล่อยทิ้งหลายทีแล้วตะคัดเนี่ย ปล่อยหายไปเลยอะ มันพันกันแกะไม่เป็น
ไปเช็คกันมาไหม
ไปเช็ค
ใช่
ไม่เอาไม่ได้เอามาไปเช็คเอาแต่ไปชิกมา
เอามาเอามาเอามา มันต้องปลดตรงนี้ออก
อ่ะ ขนาดคนปล่อยเป็นยังต้องใช้ไฟแช็กเลย
ไปไม่ไปดักนู้นหรอกตะคับมันยาวไม่ได้ยิง
ก็ เป็นบรรยากาศ ที่สวยงามมาก
ดักปากเอาเลย มันจะไปดักตรงนู้น
นู่นน่ะ
ไปดักบนนู้นตรงนู้นนะ
ตรงเลย
เอาถอดลักสาย
สวยมาก
ดักเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็มาลาดตระเวน ไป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  ไปแล้วแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยในเนี้ย เข้ามาทำไมเนี่ย เป็นเป็นเป็นเรือกันทุกคน อ่า นี่นะครับเราดักทำให้เสร็จนะครับก็จะได้ปลานิลมาก่อน พวกนี้ติดก่อนครับ เอา พี่เอกดูครับดูดูดูให้ผู้ชมดูปลาหน่อยนี่นี่นี่ในกระชัง
นี่ครับ
นี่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 
ท่านผู้ชม ก็
นี่อ่าเราไปเอามาแล้วครับ
ก็สายสวยหน่อยสายสวยหน่อย
ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ติดแล้วครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ
ไม่ใช่เพราะมันมันเหมือนว่าจุดขายของเราอะก็เหมือนแบบไปแจ็คไปปูก็เป็นไอ้จุดขายของมันก็เหมือนกัน
นี่ อ่า ครับ เราก็ เราก็รอครับ
ไม่ก็ใช่แล้วแต่นี้ว่าไอ้จุดขายของมันคือถ้าเราว่า
เราก็รอครับตอนนี้เรารอ
แต่ถ้าเราว่า
เดี๋ยวเรา
ของมันคือว่ามันกลุ่มเดียวกับเรา
ก็จะรอดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไร เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าครับผมตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องไปกู้ปลากันนะ แต่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็รอลุ้นเอานะครับ รอลุ้นนะครับไปครับผม ตามไปดูครับว่าจะได้แค่ไหนใครพายเรือ ไปสามคนสิไปเลยขึ้นเรือ
What?
ไป ตอนไปไปได้ค่ะ ตอนลงตะคัดลงได้แต่ขากลับจะทำมากลัว เดียวนะเดียวนะ เอากระชังปลาไปด้วย เอากระชังปลาขึ้นเรือได้ ไปไปไปไหนพาย ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวพวกก็เอาไปกิน อืม ซ่อนไว้ก่อนนะครับซ่อนโทรศัพท์ไว้ก่อนเดี๋ยวไปไม่ได้ตกน้ำ อ่าโอเคครับผม ไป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  หรือว่าจะทิ้งไว้ให้เขา ครับผม อ่าบ๊ายบาย ไปเลยเฮ้ยเราด้วยเราด้วย ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม โอ้นุ่นก็ตัวใหญ่ครับ
ไปในเป็นผม เนาะ
โอเค
ครับ ครับ หมดแล้วครับ คัดเรายาวซะเหลือเกินร้อยเมตร
นี่ครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่วิดวิดขึ้นเลยวิดขึ้นเรือเลยจับจับขึ้นเรือเลย อ่า
อ่า
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ ตะคัดก็ ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
โลกว่าครับ
นี่ก็ได้อยู่นะครับ ได้เยอะอยู่ครับ พอได้ครับพอได้พอได้แต่ปัญหาคือจะไปปลดตะคัดยังไงครับนี่ พอได้ครับ ผูกมันต้องแก้ครับ อากาศนะครับก็จะเย็นๆหน่อยๆ แต่ที่นี่ครับปลาอุดมสมบูรณ์ มีเวลานะครับเชิญชวนนะครับ ทุ่งสามร้อยยอดท่านใดที่ชอบประสบการณ์หาปลานะครับไม่ว่าจะเป็นตีเบ็ด หรือ ตีปลาช่อนตีปลาชะโดนะครับที่นี่สมควรอย่างยิ่งครับเอาไม้มาด้วย ถอนไม้มา
ไม่ขึ้นแล้ว
ดึงอึ๊บโอเค ไป
ใครจะพายนะ
ไปพายถอยหลัง
นู้น ไปมานู้นไปนู้นไปนู้นตรงนี้เลยเดี๋ยวปลาเข้า
ไม่ต้องมาแล้ว
เราเราก็
เดี๋ยวฟ้ามยิบ
นั่งเลยนั่งเลย
เราก็
นั่งเลยนั่งเลยอยู่นั่นแหละ
กลับแล้วครับทีนี้ เห็นไหมครับเป็นการกู้ตะคัดที่เร็วที่สุด <laughs> ตะคัดของเรายาวมากๆยาวยาว
ตรงไหนวะ
ดูคนพายเรือนะครับ พายเข้าฝั่งแล้วครับพี่น้อง
เข้าปลาครับ
ไปแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว <laughs> ขอบัวขอบัวออกมาออกมา ขอบัวขอบัว จะเข้าไปทำไมในป่าถอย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  โอ้
เฮ้ยเกียร์ถอยอยู่ไหนวะ
ตะคัดหกเซนครับได้ปลาเจ็ดเซนทำไงครับระเบิดตาเป็นแปดเซนครับนี่รอบหน้าจะติดตัวใหญ่กว่านี้
ถอยถอยถอย
นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับมาอีกแล้ว
ก็
อ่า
ใช้ครั้งเดียวพอ
นี่เห็นไหมครับแม่ปลดง่ายเห็นไหมครับ
อ่า
เป็นอ่าไปแล้ว
อยู่อยู่ข้างในนั่นแหละ
อยู่อยู่ใช่ไหม เห็นไหมครับ เก็บง่ายติดง่าย อ่าเริ่มพันแล้ว
เริ่มพันแล้ว
เริ่มไปสองเส้นแล้ว เริ่มแล้ว นะครับตะคัดรุ่นนี้นะครับที่มีข้าวล่างแบบนี้มันจะไม่พัน เห็นไหมครับมันจะไม่พันกันง่ายๆครับ นี่เห็นไหมครับอ่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่เห็นไหม นี่
ระเบิดอีกอะ
เราก็ทำการครับ มันออกหัวไม่ได้ใช่ไหมครับมันลอดตาไม่ได้เราก็ทำการ
ระเบิดตาซะ
ระเบิดตามันซะ
นาน
โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ง่าย นี่ครับตัวครับนี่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  ปกติแล้วเราจะได้ปลาไซส์นี้ครับนี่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 
ทั้งนั้นเลย
ไซส์นี้คือตรงรุ่นครับ นี่ครับผม โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก โอ้มันรอดมันรอดสามช่วง โอ้ หาเหงือกไม่เจอ นี่นะครับวิธีปลดปลานิลที่เร็วที่สุดนะครับ เราก็ทำการ จับเหงือกนะครับจับอย่างนี้ครับ อย่าไปจับถอยหลังนะครับมันจะทิ่มมือ แล้วก็อย่างนี้ครับแล้วก็งัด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 มันขึ้นมา นี่เห็นไหมครับแล้วก็ระเบิดตาหนึ่งตา
แล้วก็ระเบิดตาซะ
นี่ครับรอบหน้าเราจะดักปลาจากเจ็ดเซนก็เป็นแปดเซนแล้ว อย่างนี้อย่างนี้นี่ครับ
คาดว่าจะใช้ครั้งเดียว
อ๋อ อันนี้ยังไม่อดนมครับอันนี้ ยังไม่อดนม
กินได้
ทอดทอดนะทอดนะครับ
ก็
ทอดให้กรอบนะครับวิธีทอดปลาพวกนี้นะครับขูดเกล็ดเสร็จแล้วแล้วก็ผ่าหลังนะครับเอาไส้ออกนะครับแล้วก็เอาน้ำปลาซอส แล้วก็ผงชูรสนะครับอย่างนี้ก็ตากแดดไว้ครับพอตากแดดเป็นแดดเดียวเสร็จนะครับแล้วก็เอาน้ำมันร้อนๆ ทอดเสร็จ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็เอาปลานี่ลงไปทอดทั้งตัวนะครับพอทอดเสร็จแล้วมันจะหอม แล้วก็โยนให้หมาแดกนะครับ แล้วก็โยนให้หมาแดก
อ๋อทำเสร็จแล้วเป็นมันนั้นใช่ไหม
ใช่
ถูก
แบบนั้นเลย
นั่นแหละวิธี
เรามาหาปลาให้หมากิน
ใช่ แล้วก็เราก็ โยนให้หมาแดก ไป
ตัดทิ้งมั้ง
นี่ อืม What? จับยึดซะนี่ ถูก
ตัดคลิป
โอ้โห โอ้โหพันพันพัน ดูปากปลาเลยเห็นไหมปลาดันพอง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 นะ เหี้ย โอ้ตัวนี้ นี่ครับ ปลาที่ถูกต้อง มันต้องเป็นปลาไซส์นี้ครับพวกนั้นเราไม่ใช้เราโยนทิ้งไป นี่ครับ หมดแล้วพันกันหมดแล้ว
มีตัว
โอ้โห ต้องระวังให้ดีนะครับท่านใดที่จะปลดปลานิลนะครับ เงี่ยงด้านหลังนะครับมันจะทิ่มเอาครับนี่เห็นไหมครับเงี่ยง ครับเรียบร้อยครับผม
เก็บตะคัด
ที่เหลือครับเก็บตะคัดครับนี่เป็นการเก็บตะคัดที่ถูกต้องที่สุดครับ
โอเคครับ
นี่แบบนี้เลย เราก็เก็บตะคัดที่ถูกต้อง
เก็บแบบนี้
ครับนี่เก็บถูกต้องครับแบบนี้
เสร็จแล้ว
ก็
ถ้าจับเป็นเส้นๆไม่ได้นะครับเราจะแกะไม่ออก
คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ถ้าอย่างนี้ครับ
พ่อแม่พี่น้องถ้าลอกเลียนแบบคลิปนี้นี่พังครับ
นี่ครับมาผลประกอบการเห็นไหมครับนี
นี่ครับ ผล่งาน
ได้แล้วครับปลานิลแดดเดียวของเราเมนูวันนี้
โอ้ หลายตัวอยู่
ตอนมาเรามาเอาอะไรนะครับ ไอโด
อ่าครับ
แต่นี้ไม่ได้โดเอาปลานิลก็ยังดี
โอเคโอเค
ตัดดีกว่า
อ่ะ
เราภาพนิ่งภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นผลสำเร็จครับเราได้ปลากลับบ้าน นะครับ เราก็ได้ปลากลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคลิปหน้าครับเราจะไปที่ไหนนั้น ติดตามช่องผู้ชายไทยแลนด์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องผู้ชายไทยแลนด์ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ส่วนคลิปนี้นะครับ เราก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ๋ออย่าลืมครับฝากกดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของเรานะครับ